สวัสดีครับขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่เรื่องเล่าข่าวร้อนอิงฟ้า วราหะเปิดใจโดนฟ้อง หนึ่งพันสองร้อย ล้านไม่แน่ใจวัดจากอะไรจากกรณีที่มีข่าวว่าค่ายเพลงชื่อดังยื่นฟ้องนางงามนักร้องอิงฟ้า วราหะเจ้าของตำแหน่งมิสแกรนด์ไทยแลนด์ สองพันยี่สิบสอง ค่าเสียหาย หนึ่งพัน ล้านบาทก่อนที่ต่อมาทางณวัฒน์ อิสรไกรศีลผู้อำนวยการกองประกวดมิสแกรนด์ไทยแลนด์ได้ออกมาโพสต์ว่าอิงฟ้าได้รับหมายศาลแล้วส่วนจำนวนเงินที่โดนฟ้องคือ หนึ่งพันสองร้อย ล้านบาทขณะที่อิงฟ้าเองก็ได้โพสต์ข้อความสุดช้ำว่าวันที่ปล่อยให้อยู่ห้องเช่าเท่ารูหนูวันที่ไม่มีเงินแม้แต่จะซื้อข้าวกินเขาไปอยู่ไหนไม่เคยมีการติดต่อแต่วันนี้ติดต่อมาพร้อมกับ หนึ่งพันสองร้อย ล้านยังเชื่อเสมอว่ากฎแห่งกรรมนั้นยุติธรรมเสมอล่าสุด ยี่สิบหก สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า อิงฟ้า วราหะได้เปิดใจกับสื่อมวลชนถึงเรื่องที่เกิดขึ้นแล้วโดยเผยว่าเรื่องก็เป็นอย่างที่โพสต์ไปเราก็น้อยใจด้วยรู้สึกว่าความจริงมันก็คือความจริงเราแค่รอเวลาที่จะออกมาพูดด้วยใจความที่เราอ่านก็มีเยอะที่ไม่ได้เป็นข้อเท็จจริงก็ไม่รู้ทำไมเขาถึงออกมาโพสต์อย่างนั้นเราก็จะรอกระบวนการทางกฎหมายค่อยออกมาชี้แจงทีเดียวเลยดีกว่าที่เขาเคยดูแลมามันก็มีช่วงที่ดีตนก็เคยให้สัมภาษณ์ตั้งแต่แรกๆว่าเขาเป็นผู้มีพระคุณกับเราคนหนึ่งที่ผ่านมาเราก็ไม่เคยออกมาพูดเลยว่าเราเจออะไรมาบ้างไม่ได้อยากจะทำใครคิดว่าอีกไม่นานคงออกมาพูดเพราะไม่ใช่แค่ตนคนเดียวที่โดนตอนนี้ก็เป็นเรื่องของทนายที่มาดูตรงนี้ทุกอย่างเราก็ต้องรอบคอบให้ดีที่สุดเรื่องเงิน หนึ่งพันสองร้อย ล้านมันก็เยอะมากเพราะเราก็รู้อยู่แล้วว่าความจริงเป็นมูลค่าที่เกิดขึ้นกับตัวเราจริงๆมันอาจจะไม่ขนาดนั้นที่เขาคิดมูลค่าขนาดนี้หนูนึกว่าระดับโลกนั่นเนี่ยแต่เชื่อว่าทุกคนก็น่าจะทราบอยู่แล้วว่าในความเป็นจริงมันเหมาะสมหรือเปล่าไม่แน่ใจเหมือนกันว่า หนึ่งพันสองร้อย ล้านเขาวัดจากอะไรจริงๆเราไม่ได้อยากขึ้นโรงขึ้นศาลหรือมีคดีติดตัวก็มีนิดนึงมันไม่ได้เสียใจเชิงแบบนั้นแต่บางทีเราเจอข้อความที่คนให้กำลังใจก็มีซึมบ้างไม่กลัวว่าเขาจะมีเรื่องอื่นมาอีกเราบริสุทธิ์ใจและยืนอยู่ในจุดที่สว่างมากความจริงมันก็คือความจริงและเราก็เชื่อว่าเราไม่เคยทำใครหรือทำอะไรที่ผิดเพื่อนร่วมค่ายที่ร่วมชะตากรรมก็ให้กำลังใจเราเพราะเขาก็รู้ว่าเรายังเด็กจริงๆเราไม่ควรต้องเจออะไรแบบนี้ด้วยซ้ำเขาก็ผ่านมาแล้วก็สู้กันเต็มที่และพร้อมที่จะสู้เคียงข้างเราทางพี่ณวัฒน์ก็ให้กำลังใจตลอดว่าไม่ต้องคิดมากหลายๆคนพร้อมที่จะช่วยเหลือเราตอบไม่ได้ว่ามีแนวโน้มที่เราต้องจ่ายไหมเพราะต้องคุยกันแต่ไม่ได้มีคุยกันนอกรอบข้อความทั้งหมดต้องรอผู้ใหญ่มาพูดดีกว่าโดยเรื่องนี้ไม่ส่งผลกระทบต่องานที่รับลูกค้าส่วนใหญ่ให้กำลังใจว่าสู้ไปด้วยกันท่านผู้ชมนะครับมีความคิดเห็นอย่างไรกับเรื่องนี้ลองแสดงความคิดเห็นกันเข้ามาดูนะครับขอขอบคุณข้อมูลจากสยามนิวส์ขอบคุณครับ